ถ้าเราคิดว่ามันเป็นฝุ่นเดี๋ยวมันก็เป็นฝุ่น เชิญพี่ไข่มุกมา recap อ่ะเออนี่น้องปากำลังติดต่อพี่พี่ฝ้ายเวรุณีมีใครอยากดูไหมมีใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพี่ฝ้ายบ้างปะไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษทำแม่คุณแล้วค่ะวุ่นวายแท้ <laughs> ถูกวันนี้สวยฉ่ำมากเลยบองค่ายอยากดูค่ะเพราะยังตามไปเอ็มยูเอาเซ็งปิดแล้วหรอจบหรือครอบครัวไม่ได้สั่งสอนสอนค่ะแล้วคุณนะครอบครัวสอนมาเหรอเป็นแบบเป็นคนมีมารยาทมากเลยเหรออ๋อฮะเป็นไรอะเหงาอะดิคุยอยากจะคุยให้ได้อยากจะมีตัวตนแต่เป็นแค่อวตารแล้วตอนเล่นบทร้ายดีที่สุดพี่ชอบถึงเครื่องมันก็สนุกดีนะติ่งดิ้นดิ้นเต็มเลยแล้วคุณดิ้นอะไรเอ่ยชอบคลิปที่ไปรายการเจคิมสนุกมากคุยกับแม่คิมอ่ะเอาดีอยากรู้น้องฝ้ายสวยนะอ่าใช่พี่ป๊อกคือเจ้าแม่ของของนักแสดงจริงๆเพราะว่าอันนี้หลอกแบบรักมากชอบพี่ป๊อกมากอยากแบบมีบุญสักครั้งได้เล่นกับพี่ป๊อกสาธุขนตาพี่แนทได้เล่นกับพี่ป๊อกแล้วอ่ะแบบเลิศมากเลยอ่ะ
สวยๆอะเหรอ
อยากให้เธอทำหน้าอีกกี้ขอบคุณของขวัญครับทรงนี้โดนฟ้องคือทีอ้างซึมเศร้าแน่นอนก็อาจจะเป็นไปได้
ไม่มีเพื่อนเล่น
พี่เคยแสดงหนังที่เป็นกระสือใช่แล้วไม่เหนื่อยนะครับตามทุกไลน์ใช่ไหมเออสวัสดีค่ะมาจากสุรินทร์ค่ะสวัสดีค่ะคือเขาอะไม่เหนื่อยหรอกเขาแบบเป็นอะไรอะตามมาแบบวุ่นวายถ้าไม่ชอบก็ออกไปอยากเห็นต้องไปบอกช่องวันแล้วนะเพราะว่าพี่แนทเขาอยู่สังกัดช่องวันอะแต่นอตออยู่ฟรีแลนซ์ไงก็เลยเล่นได้ช่องนี่นอตอจะลองใช้ของน้องเจนดูว่าเลิศไหมถูกลอตเตอรี่ไหมไม่ถูกเพราะว่าไม่ได้ซื้อแล้วต่อกับพี่ป๊อกอยากเล่นบทไหนไม่รู้เลยอะอยากเล่นบทไหนก็ได้ที่มันรู้สึกว่าต้องฟาดฟันกับพี่ป๊อกอะเฮ้ยมันเป็นความฝันสูงสุดเลยนะที่แบบอยากเล่นกับนักแสดงที่มีฝีมืออย่างนั้นอะคือเขาคืออาจารย์ของเราอะรู้จักปะคือรู้ปะว่ามันแบบมันภูมิใจแค่ไหนคือนอตอเคยเล่นกับพี่ต่ายเพ็ญพักพี่หยาพี่หยาที่เล่นเอ่ออเจ้าที่เล่นเป็นอีอีอีผินอีแย้มผินเอออันนั้นคือครูเลยนะแล้วแบบพี่หยาเก่งมากร้องไห้สามารถร้องไห้ได้เป็นสิบรอบก็ร้องร้องเยอะเหมือนเดิมแล้วก็เขาเป็นคนที่ส่งอารมณ์ดีมากแล้วก็เป็นคนที่แบบน่ารักอะอืมโชคดีมากที่เจอแบบรุ่นพี่แต่ละคนที่เล่นละครอะแล้วแบบเก่งอะทานข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะอยากเห็นพี่นาตาเป็นเมียน้อยพี่ป๊อกเป็นเมียหลวงใช่ แค่ถามทำไมไม่ชอบวีนาแล้ว รู้ได้ยังไง เหตุผลคืออยู่เฉยๆก็ พูดขึ้นมาว่า ไม่ชอบวีนาเหรอ ฉันไม่ทำอะไรให้ ฉันถามหน่อย หล่อนเป็นอะไรหล่อนไปสุขภาพจิตสมองบ้างนะว่าว่ามันปกติไหมหรือว่ามันมีเอนไซม์อะไรที่มันแบบกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยมันคิดมันอ่านมันพูดอะไรไปในทางที่ดีไม่ได้อะเออลอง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 ไปหาหมอไปพบจิตแพทย์หรือว่า พบใครที่สามารถพูดคุยด้วยได้อะเออ แม่วันนี้แอนโทสวยมากที่เอ็มเฟียจริงสวยจริงสวยจึ้ง สวยมาก น้องพี่ทีมอยากได้อยากเล่นกับพี่ป๊อกมากอยากเล่นพี่แนทกับพี่ป๊อก ถ้าได้เล่นกับพี่แนทคิดว่าใครจะเป็นนางเอกพี่แนทแน่นอน <laughs> อยากรู้คำตอบไงคะสารแหน่ รู้ยังสารแหน่ สารแหน่นี่วิธีการพูดแบบหน้ายิ้มสารแหน่
นางบอกว่าก็เห็นเชียร์แต่คนอื่นไงคะสาว
ฮะ ก็เห็นเชียร์แค่คนอื่นไงคะตังแล้ว ฉันเชียร์แอนโทเนียแล้วก็เขาเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ค่ะ หล่อนเป็นอะไร
ตอบดีๆไม่เป็นหรอ
อืมจำเป็นไหมล่ะสิทธิ์ของฉันค่ะ นี่ไลฟ์ฉันค่ะ
อืม
สื่อของฉันค่ะ ฮะ เป็นไร อ๋อ ก็เธอหัวโปกเนี่ย มาล้างหน้ากันดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวขอไปล้างมือแป๊บคอยด่าดิดิ <laughs> ไม่ต้องด่าหรอกคอยเปิด
สารแหน่
แค่อ่านเมนต์ได้ไหม
มัน พูดอย่างเงี้ยแหละมันเห่าไปคนเดียว
เป็นติ่งที่ดีอย่าเป็นติ่งลุงรังนะคะ
อืม
ไม่งั้นจะเป็นถนนลาด ขรุขระลาดอะไรวะลาดยางก็ไม่ใช่อีก
อืมคุกระ
เดี๋ยวมันจะเรียบเกิน
เขาเรียกอะไรขี้ดินแดงเออ
เป็นติ่งได้แต่เป็นติ่งอย่างมีสตินะจ๊ะที่รัก
อืม ติ่งให้มันรู้ขอบเขตตัวเองไม่ต้องมาวุ่นวายคนอื่นเขา
จริง เจนี่บอกว่าให้กดแล้วก็ดันอ้าวไม่เห็นจะขึ้นเลยลูก อันนี้ฉันซื้อเองนะจ๊ะ นี่คืออุดหนุนน้องอยากรู้อยากรู้นวัตกรรม พลอยโตขึ้นเยอะมากใช่พี่ทีมตัวเบลเลอร์เลย โตขึ้นเยอะมากเพราะว่าอีกยี่สิบโลร้อย <laughs> เขาหมุนทางไหนวะนี่ แม่มงสามเอายังไงดีรอบหน้าเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีมา อย่างน้อยแอนโทเนียก็ได้ตั้งที่สองเลยนะ เพราะโคเรียก็หลุกหัวก็หลุก ก็อะไรวะอ๋อ <laughs> พี่เป็นไอดอลหนูขอบคุณค่ะสะบัดแล้วสะบัดขาละหมุนสะบัด สะบัด ยังอีก เอ็น
อืม
ออกมาแล้ว เฮ้ยออกแล้ว ดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นก่อน
ทำไหม
รอบหน้าส่งแอนนาเบล กลิ่นเหมือนยังลบ ไม่ที่มัน กลิ่นเหมือนสิ
อืม เบบี้ไม
อืมเออแป้งเบบี้ไมล์ สะบัดแรงมาก อะไรอะ ติ่งวีนาเท่ากับบักเข็มแบะคืออะไรอะ มีถ่ายละครครับ มาเริ่มเลย แกแกคิดว่ามันจะออกไหม ทุกคน อันนี้คือโอ้โอ้โอ้
แสบตาไหม
ไม่แสบ ชอบ
ทำไมต้องถามอ่ะไม่เข้าใจเออ แปลกหาดราม่ามาให้เหรอหรือยังไงประสาทเลยพวกนี้
ทำไมอ่ะ แล้วทำไมจะต้องไม่ชอบหรือว่าทำไมต้องชอบงงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยสปอนไหมไม่ได้สปอนค่ะใจ เขาถามก็ตอบด้วย แอคหล่อนหรือเปล่าเอาดีๆ หา
เป็นอะไรวะ
เขาถามก็ตอบด้วยค่ะแล้ว ก็ไม่ตอบ
ไม่
แล้ว ใช้ดีไหมเราตอนเพิ่งเพิ่งเพิ่งซื้อมาแล้วเขาเพิ่งส่งมาเองอะ ไม่เป็นไรหรอกกินหมดคืนนี้เลย
อืมพี่เฟิร์น
โอ้โห พี่เฟิร์นถ้านางกินหมดคืนนี้นะ
เลี้ยงไม่โตเลย
ตายเพราะมันเป็นที่บ้านไม่สนใจหรืออะไรหรือขาดความอบอุ่น
ถ้าไม่ตอบระวังโดนตำรวจจับนะคะ
<laughs> ถ้าไม่ตอบระวังโดนตำรวจจับ ถ้าไม่ตอบเงินคุณจะหายภายใน เฮ้ย ไอเรื่องนี้ออกไปแล้วเอาดี
อันนี้คือ
เจลลี่จะกลับมาอีกไหมหาน้องดู พูดจาสวยใช่เปล่า ทำไมอ่ะ แล้ว เขาเรียกว่า รู้จักที่จะพูดจากับคนประเภทไหนค่ะ
อืมไม่มีใครมานั่งด่าทุกคนหรอกถ้าไม่กวนประสาทก่อนอะ
สวยแล้วไงอ่ะ สวยก็มีปากนะ หล่อนมีมือหล่อนยังขับด่าคนอื่นได้เลยฉันก็มีปากเหมือนกันจ้ะสาว อีกระเทยหัวโปก อีเด็กเมื่อวันซืน ถ้าพี่ไม่ตอบเขาเขาจะกลายร่างเป็นพญานาคเหรอ เริ่มเลยสาธุ